สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับ Channel Amm cld อีกแล้วนะคะ กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปรีวิวใน YouTube ไปนานก็วันนี้เราหยิบ 2 ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ KA มาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ทดลองดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ คือนี่เลย KA White Spot Cream แล้วก็ KA White Night Serum นะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะบอกเลยว่าจะช่วยเพื่อนๆในหลายปัญหามากๆ ไม่ว่าจะเป็นผิวไม่กระจ่างใส มีริ้วรอย หรือว่าจะเป็นเรื่องปัญหาต่างๆ บอกเลยว่า 2 ตัวนี้เอาอยู่ อยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
ตัวแรกนะคะคือ KA White Spot Cream ตัวนี้จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำแบบมือโปร เผยผิวเปล่งประกายมีออร่าขั้นสุดเนียนใสทันที ส่วนตัวต่อไปนะคะคือ KA White Night Serum ตัวนี้จะเข้าไปเติมเต็มพร้อมฟื้นบำรุงผิวที่อ่อนล้าแล้วก็คืนความกระจ่างใส ดูอ่อนเยาว์กว่าวัยเพียงชั่วข้ามคืนเลย บอกเลยว่าใช้ทั้งสองตัวนี้คู่กันแล้วเลิศมากๆแน่นอน
นี่หลังจากที่ทุกคนได้ฟังถึงสรรพคุณแล้วก็รู้ถึง KA White Spot Cream แล้วก็ KA White Night Serum นะ บอกเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้รับคือเกินคาดมากๆ เพราะว่าทำให้รู้สึกว่าผิวดีขึ้นแล้วก็หมดปัญหาเรื่องผิวต่างๆไปได้เลย และที่สำคัญที่เห็นได้ชัดเลยทั้งสองรูปเปรียบเทียบกันก็คือ ผิวเราดูขาวกระจ่างใสแล้วก็ดูเปล่งปลั่งอิ่มน้ำมากๆ บอกเลยว่า 2 ตัวนี้ช่วยได้มากจริงๆ ทั้ง 2 ตัวนี้ แล้วก็วิธีการใช้ของเขานะคะ เขาจะใช้ KA White Spot Cream ตัวนี้เป็นตอนกลางวัน แล้วก็ใช้ตัว KA White Night Serum เป็นตอนกลางคืน ก็คือใช้คู่กันมาตลอด 1 เดือน บอกเลยว่าผลลัพธ์เกินคาดมากๆ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่ชอบก็สามารถไปหาสั่งซื้อได้ตาม Tesco Lotus EVEANDBOY หรือว่าต่างๆเลย เดี๋ยวเขาจะแปะไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อ แล้วก็ราคาเดี๋ยวเขาก็จะแปะไว้ให้ด้านข้างหมดเลย ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทดลองใช้ตามกัน ก็บอกเลยว่าผลลัพธ์เกินคาดมากๆ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ